ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่กับเฟน Frennicha นะคะ วันนี้ก็คือมีของมาเหอะอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือน้อง Celine ใบนี้นั่นเองนะคะ ก็เป็นใบที่อยากได้มาก ตอนที่ไปเห็นก็คือแบบฉันต้องได้แล้วก็ได้น้องเขามาเมื่อคืนนะคะ แล้วก็มีความเห่อมากๆ จะมาแกะให้เพื่อนๆดูพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปแกะเนี่ยอยากจะขอกำลังใจนะคะ คนละหนึ่งไลค์นะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยอย่าลืมกด subscribe ให้เฟนก่อนที่จะไปดูด้วยนะคะ เรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้ก็คือ Celine ที่เฟนเพิ่งไปจัดมานะคะ เฟนได้มาจากสาขาที่ เอ็มควอเทีย นะ อันนี้เป็น Celine ใบแรกของเฟนเลย เพราะว่าเฟนไม่เคยมีกระเป๋า Celine เลย เฟนรู้สึกว่าแต่ก่อนอะ Celine ที่มันเป็นโอ Celine อะมันจะมีความเป็นผู้หญิงผู้หญิงแบบผู้หญิงมากๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีอายุนิดนึงนะคะ แต่ว่าพอเขาเปลี่ยนดีไซเนอร์ทำแบรนด์ใหม่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเออมันมีความเข้าถึงง่าย แล้วก็มีความวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งใบนี้เพื่อนๆก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้ที่ได้มามันจะเป็นแบบสีใหม่ ในถุงอันนี้นะคะ เขาก็จะมีใบเสร็จต่างๆนะคะมาให้ ใบนี้นะคะเฟนได้มาในราคา สี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ คือจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยรุ่นเก่าที่เขาออกมาราคามันจะประมาณ สามหมื่นเก้าพัน เนาะ แล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันคือขึ้นมาเป็น สี่หมื่นสี่พัน แล้ว มันแบบมันตื่นเต้นอะนี่ทุกคน นี่นะคะที่เฟนได้มาก็คือน้อง Celine Ava Bag นะคะ ซึ่งสีก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นสีเข้มนะคะ เป็นสี canvas เข้ม เป็นใบเดียวกับที่ลิซ่าแบล็คพิงค์ใช้นะคะ ก็คือสาวๆทุกคนในประเทศไทยก็คือถือกันหมดแล้ว คือตอนนั้นนะเฟนก็ชอบมากแบบมีความชอบมาก แต่ว่ารู้สึกว่าสีนั้นนะเป็นกระเป๋าสีเข้มที่เฟนมีค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า คนใช้หลายคนมากๆแล้วก็เออไม่ค่อยอยากซ้ำเท่าไหร่ พอน้องเขาออกมาเป็นสีขาวเฟนก็รู้สึกว่าเออต้องได้ต้องโดนนะคะ ส่วนตัวเฟนได้ลองประมวลผลแล้วนะคะ เฟนชอบกระเป๋าที่มันเป็นทรงแบบ shoulder bag แบบเนี้ยที่เราสามารถที่จะมาห้อยแบบเนี้ยได้สบายๆนะ คือเฟนมีตัว Prada Re-Edition นะคะ แล้วก็ใบนั้นคือใช้บ่อยมากทนมากด้วยความที่เหมือนเขาเป็นกระเป๋าแบบไม่ใช่กระเป๋าหนังอ่ะ เออ มันก็ดูแลรักษาง่าย แล้วเฟนก็ใช้แบบสมบุกสมบันมากๆ แล้วก็รู้สึกว่ากระเป๋าที่เป็น shoulder bag แบบเนี้ยมันถือง่ายใช้ง่ายนะคะ พอใบนี้ออกมาก็คือตรงทุกอย่างในเรื่องของทรงแล้วก็ของสีด้วย เพราะว่าเฟนอ่ะไม่มีกระเป๋าสีขาวเลยนะ เพราะเฟนรู้สึกว่าเฟนเป็นคนไม่ค่อยระมัดระวังเท่าไหร่ เออ แต่ว่าพอใบเนี้ยมันด้วยความที่มันเป็น canvas นะคะ มันไม่ใช่หนังนะคะ canvas เนี่ยก็คือผ้าเคลือบนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ให้ดูลายใกล้ๆ นี่ก็จะเป็นลาย signature ของ Celine เหมือนกันนะคะ จะเป็นลาย Triumph นะ ก็คือเป็นลายประตูชัย เป็นเหมือนแบบสัญลักษณ์โลโก้ของเขานะ แล้วก็ตรงสายตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นสายหนังนะ นี่เป็นสายหนังสีน้ำตาลแบบนี้ แล้วก็อะไหล่นะคะ จะเป็นอะไหล่สีทองทุกคน สวยมาก อันนี้มันก็จะเป็นซิปแบบนี้นะคะ เปิดออกมาอันนี้เขาก็จะมีพวก เขาเรียกว่าอะไรอะกระดาษยัดเอาไว้นะคะ เพื่อกันทรงน้องเขาเดี๋ยวเราจะเอาออกมา ซึ่งจริงๆแล้วการที่เราใส่พวกอะไรแบบนี้ยัดไว้ในกระเป๋าอะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ เวลาเราเก็บมันจะได้ไม่เสียทรงเนาะ ตอนแรกที่เฟนเข้าไปที่ช็อปเลยอะเฟนอยากไปดูใบที่เป็นหนังสีน้ำตาล เพราะเฟนอะรู้สึกว่าเออชอบกระเป๋าทรงประมาณนี้แหละ แต่ว่าไม่อยากได้สี canvas ที่เป็นสีเข้มอันนั้นแล้ว รู้สึกว่าคนใช้เยอะเกินไป ก็เลยไปลองดูที่ช็อป แต่ว่าที่ช็อปเขาไม่มีตัวสีน้ำตาลอะโชว์ให้เฟนดู แต่ว่าเขาก็จะมีตัวอย่างหนังให้ดูว่าโอเค รุ่นนั้นอะมันจะเป็นหนังประมาณนี้ พอเฟนไปลอง test ดูเฟนก็รู้สึกว่าเออมันน่าจะเป็นรอยง่ายมาก เพราะว่ามันเป็นหนังเรียบ แล้วเฟนก็เป็นคนไม่ค่อยระมัดระวังอะไรเงี้ย เฟนก็เลยแบบเออไม่เอาดีกว่า แล้วทีเนี้ยพี่เขาก็บอกว่าแต่ว่าเดี๋ยวจะมีเป็นลาย canvas สีขาวเข้ามานะ วันที่ ยี่สิบหก วันเนี้ยคือมีให้แค่แบบให้แค่ลองถือๆดูเฉยๆ เพราะว่าเขาอะจะ launch ขายจริงๆ ก็คือวันที่ ยี่สิบหก อะไรเงี้ย แล้วเมื่อวานก็คือเป็นวันที่ ยี่สิบหก แล้วเฟนก็ได้น้องเขามาพอดี คือตอนแรกเฟนก็กลัวมากว่าจะไปไม่ทัน เพราะเฟนก็มีทำธุระนู่นนี่นั่นใช่ไหม แล้วพี่ เอส เอ อ่ะเขาก็ทักมาว่าเออเฟนยังจะเอาอยู่ไหม เพราะว่าตอนเนี้ยมันเหลืออยู่แค่สามใบนะ ถ้าเฟนจะเอาอ่ะเขาจะส่งเป็นแบบลิงก์แล้วก็ให้เฟนจ่ายเงินทางแบบบัตรเครดิตออนไลน์ไปเลย เพื่อเป็นการ deposit ว่าเราเอาแน่ๆ ไม่งั้นเนี่ยถ้าสมมติว่ามีคนอื่นมาเอาไปอ่ะเราก็จะไม่ได้ ด้วยความที่แบบอยากได้จัดเราก็คือจ่ายเงินอะไรเรียบร้อยเลยผ่านทางออนไลน์นะคะ แล้วก็ไปเอาในเย็นวันนั้นเลย ก็คือน้องเขาฮอตมากบอกเลยว่าเป็นกระเป๋าอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่น่าจะมาแรงมากๆหลังจากนี้นะคะ ด้วยความที่เขาราคาดีแล้วก็เป็น iconic ของ Celine มากๆ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าข้างในน้องเขาเนี่ยจะสามารถใส่อะไรได้บ้างนะ เพื่อรู้สึกว่าน้องเขาค่อนข้างที่จะเป็นทรงมากๆเลยทุกคน เปิดออกมานะคะก็จะมีช่องแบบนี้นะคะ เป็นช่องเล็กๆ อย่างแรกเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ โทรศัพท์ iPhone นะคะ อันนี้เป็น iPhone สิบเอ็ด Pro นะคะ ก็สามารถใส่ลงไปได้ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือกระเป๋าตังค์ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าตังค์ของ Chanel นะคะ ประมาณนี้ ไซส์ประมาณนี้ ใส่เข้าไป แล้วอันนี้นะคะก็เป็น power bank นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ค่อนข้างจำเป็นในชีวิตปัจจุบันของเรานะ ก็ใส่เข้าไป แล้วก็ผู้หญิงเราก็ต้องมีลิปสตงลิปสติกเนาะ ก็อันนี้หนึ่งแท่ง กุญแจรถนะคะ คีย์การ์ดคอนโด เดี๋ยวไปลองดูว่าสามารถใส่กล้องอันนี้เข้าไปอีกได้ไหม ใส่ไม่ได้แหละทุกคน คือค่อนข้างที่จะแน่น แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นว่าใครที่ใช้เป็นกระเป๋าตังค์แบบใบเล็กๆก็อาจจะใส่ของได้อีกนะ พวก card holder อะไรอย่างนี้เนาะ เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้พอดีเดะเลย ปิดก็ ได้แบบนี้ นี่นะคะก็สามารถใส่ของได้แบบครบตามที่เฟนต้องการนะ พวกของจำเป็นก็คือสามารถใส่ได้ครบหมดเลย แล้วก็เฟนรู้สึกว่าตัวกระเป๋าเขาอะน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบานะคะ ขนาดเราใส่ของไปเยอะขนาดเนี้ยยังไม่หนักเลยทุกคนเนี่ย แล้วก็สามารถสะพายได้แบบชิลมากๆ คือจริงๆใครที่ชอบทรงเอวาแบบนี้ แต่ว่าไม่อยากได้เป็น canvas เป็นหนังเขาก็มีนะ จะมีสีน้ำตาล สีเขียวพาสเทล แล้วก็สีชมพู อันนั้นก็คือน่ารักมาก ซึ่งแบบหนังก็จะราคาแพงกว่านี้นะคะ ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท แต่ว่ามันก็จะเป็นหนังอะเนาะ อันนั้นก็จะมีความเป็นมินิมอล แล้วก็เป็นหนังเรียบๆนะคะ สีก็คือน่ารักมาก แต่ด้วยความที่เฟนอะอยากได้ Celine ใบแรก แล้วเฟนก็เลยอยากได้อะไรที่มันเป็น iconic หน่อยที่มันแบบดูแล้วมันรู้ว่าเป็น Celine แบบตะโกนบอกว่าเป็น Celine อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจัดเป็นอันนี้มานะคะ เพราะว่าเขามีความเป็น iconic ค่อนข้างมาก มีโลโก้ สำหรับใครที่อยากได้ตัว Celine Ava Bag แบบนี้นะคะ ก็ไปลองดูที่ช็อปนะคะ ลองไปหยิบจับดูได้ แล้วก็ใครที่สนใจรุ่นอื่นนะคะ แล้วยังไม่ได้ไปที่ช็อปเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูในเว็บของ Celine Thailand ได้นะคะ เขาก็จะมีแบบกระเป๋าทั้งหมด แล้วก็มีราคาที่เป็นราคาไทยเขียนไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ไปลองดูในนั้นได้เนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสนุกแล้วก็ enjoy กับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ อ่า มีใครโทรมา ก็เป็นกระเป๋าใบที่เฟนอยากจะมาแนะนำนะคะ แล้วก็อยากจะมาป้ายยาเลยว่าสำหรับใครที่แต่งตัวแนวแบบเท่ๆ แล้วก็ยังไม่มีกระเป๋า Celine นะคะ ใบนี้ก็เป็น Celine ใบแรกที่เฟนอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือราคาดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะทนทานนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเขาเป็นสีครีมด้วยก็สามารถที่จะเข้าได้กับทุกชุดเลย แต่ว่าอาจจะต้องระวังการเปื้อนอะไรของเขานิดนึงนะ แต่ว่าพอมันเป็น canvas มันก็ดูแลง่ายกว่าหนังหรือว่าผ้าทั่วไปอะนะ ก็เอาเป็นว่าป้ายยานะคะ ใครที่อยากได้ก็ไปตามเลยจ้า คลิปนี้นะคะเฟนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกแล้วก็ enjoy กับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ ส่วนคลิป unbox ต่างๆเนี่ยเราคงต้องห่างกันไปสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือซับจางมาก เป็นมิสสุรุ่ยสุร่ายมากๆเลยนะตอนนี้ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย